สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจนะครับพบกับพี่ปิงปอง Isuzu มหานครสาขาเพชรบุรีตัดใหม่อีกแล้ววันนี้เราจะพามาชม Isuzu Mu X โมเดล 2023 นะครับว่า ฝาท้ายของรุ่นนี้เปิดได้กี่วิธี นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยวิธีแรกนะครับว่าเปิดยังไงตามมาครับ นะครับ ก็ วิธีแรกจะเป็นการเปิดจากภายในนะฮะเปิดจากภายในกดปุ่มนี้ ค้างไว้ฝาท้ายจะเปิดออกนะครับ นี่นะค่อยๆเปิดขึ้นเห็นไหมโอเคแล้วก็คำสั่งปุ่มนี้เหมือนกันก็สามารถจะสั่งปิดได้นะครับฝาท้ายก็จะปิด นะครับ มาวิธีที่2นะครับ วิธีที่2ก็จะเป็นการสั่งเปิดจากรีโมทนะ เห็นที่ปุ่มที่รีโมทนี้นะฮะ กดค้างไว้ ฝาท้ายจะเปิดนะครับ โอเคสั่งปิดก็เหมือนกัน ก็กดสั่งปิดที่รีโมทได้เหมือนกันปุ่มเดิมเลยครับก็จะทำให้ฝาท้ายปิดได้ นะครับเรามาดูวิธีที่3กันว่าเป็นยังไงตามมาครับ วิธีที่3นะครับสามารถเปิดที่ ฝาท้ายได้เลยนะครับสังเกตที่ใต้ปุ่มนี้จะมีเป็นปุ่มอยู่นะฮะนี่ ก็กดตรงนี้ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นเนาะ แล้วก็กดสั่งปิดที่ ปุ่มเดิมได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีที่3เนาะ ส่วนวิธีที่4จะเป็นเขาเรียกว่า Smart Tailgate นะ หรือว่า Step Sensor เราไม่ต้องใช้มือเปิดเลยเพียงแต่ว่าเราก้าวไปที่ฝาท้ายแล้วมันจะเปิดนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง เทสให้ดูนะครับ โอเค พอก้าวไปปุ๊บฝาท้ายจะเปิดขึ้นนะครับ นะฮะแล้วก็ปิดนี่เราก็สามารถที่จะปิดได้เลยนะฮะโดยการที่ ก้าวไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิม แล้วก็ถอยนะครับ ฝาท้ายก็จะปิด แบบอัตโนมัติเลยนะ โอเคก็ เป็นการแนะนำทริคสั้นๆนะฮะสำหรับ Isuzu Mu X เนาะปีโมเดล 2023 มีวิธีเปิดฝาท้ายถึง 4 วิธี แล้วพบกับทริคดีๆใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าขอบคุณครับ